เฮ้ยเฮ้ย มึงรู้จักไอ้ต่ายปะ
คิดก่อนว่าจะแจกยังไงครับ
ไม่ไม่มึงมึงรู้จักไอ้ต่ายปะมึงอะ
รู้จักไอ้ต่ายปะ
ใครใครตายวะ
มึงรู้จักไอ้ต่ายเปล่า
มึงรู้จักต่าย
ไอ้ต่ายไอ้ต่ายป่าโมกอะรู้จักเปล่า
ไอ้ต่ายป่าโมกมึงรู้จักเปล่า
ไอ้ต่ายเพื่อไอ้พงอะ
เออใช่ใช่ใช่มึงรู้จักเปล่า
ไอ้ต่ายเพื่อไอ้พงอะ
เออเออใช่ใช่ไอ้ต่ายป่าโมกอะ
ตายไหนครับ
โอ้ยไอ้โม่เพื่อไอ้หมายนะ
ไอ้ ไม่ไม่ไม่ใช่ไอ้หมายดิไอ้สมปองดิเพื่อไอ้สมปองอะ
ตายหอยครับตายหอย ตายหอยย่างครับผม
ไม่ใช่ไอ้ต่ายป่าโมกอะรู้จักเปล่า
ป่าโมกนี่เพื่อไอ้หมายปะ
เอ้ยไม่ใช่เพื่อไอ้สมปองดิไอ้หมายไหนวะไอ้หมายรูปป้านีขายลูกชิ้นป่ะ
ไหนไหนไหน
ขอแซ่ดิ
เปล่าเป็นขายไส้กรอก
ไม่ไม่กูถามมึงเนี่ยมึงรู้จักไอ้ต่ายเปล่ากูบอกว่าไอ้ต่ายป่าโมกมึงก็ยังถามต่ายไหนต่ายไหน
เอ้ยมึงเมากาวเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับ
ไม่ไม่ไม่มึงมึงอะเมากาวหรือเปล่า
เขาหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ผมอยู่ตำรวจเนี่ยมาหาหน่อยดิผมเหงาอะ
จ่าติ๊บมึงอยู่ไหนวะ
ใครวะจ่าติ๊บไม่กูไม่ใช่จ่าติ๊บกูตายไงตายมึงรู้จักเปล่าไอ้ตายอะ
โยนคิดหาเดสผมจะโยนคิดหาเดสมานี่มาเก็บ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยไหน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 อย่ายิงนะอย่ายิงนะ
มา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 
มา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 
ขอแซ่ขอแซ่
ตรง ตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวผมไปหาด้วย
โยนแล้วครับโยนแล้วครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งโยนดิ
ว้าว
โคตรไวอะ
ได้แล้ว
มันคุยกันได้ทั่วเซิร์ฟแล้วป่ะเซิร์ฟเนี้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ไม่มีไม่มีปืนครับไม่มีปืนครับ
ไม่ไม่ไม่ผมถามเนี่ย ไม่รู้ ไม่อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงถามรู้จักไอ้ตายเปล่าถามแค่เนี้ย
เพื่อหมายอะ
เออไอ้ตายเพื่อนไอ้หมายอ่ะกับไอ้สมปองอ่ะ
ไอ้รู้จักอยู่รู้จักอยู่ตบเกียนประจำอะ
เอ้ยใช่เหรอวะมึงโหดขนาดนั้นเลยวะ
เขาไปตบในร้านเกมไอ้สัตว์
มึงโหดขนาดนั้นเลยวะเพื่อน
เออ
แล้วกูถามเนี่ยเซิร์ฟแม่งมีสิบเอ็ดสิบสองคนกองอยู่ตรงนี้ก็เจ็ดแปดคนแล้ว
เออ
มึงจะไม่ยิงกันหน่อยเหรอเพื่อน
เขาแจกของกันอยู่ เอาดิแจกอะไรบ้างอะจัดตีฟเลยเนี่ย
อันนี้เนี่ยผมแจกคิดฮาเดสเอาป่ะ
เอ้าใครตายวะ
แน่ผมแจกคิดฮาเดสเอาป่ะอ่ะเดี๋ยวผมโยนนะ
ผมขอครับผมขอครับ
ผมโยนนะผมโยนนะ
เอาดิเอาดิ
อ่ะผม drop แล้ว
โอ้โหไม่ทัน
ไม่ทัน
ทั้งชีวิตกูมีปืนกระบอกเดียวถ้ามึงจะฆ่ากูนี่คือกูตายไปละ จริง นายนายนายเขาบอกว่าที่นี่มี safe zone ไม่ใช่อย่ายิงอย่ายิงเขาบอกที่นี่มี safe zone ไม่ใช่พาไป safe zone หน่อย
เนี่ย
อยู่ข้างล่างเนี่ย
อ๋อตรงนี้เองเหรอได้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 เดี๋ยวเอาปืนมาแจก
โอ้ย
กูถามก่อนกูถามก่อน
เขาไม่หยุดเลยเนี่ย
ถ้าใครรู้จักไอ้ต่ายนะเดี๋ยวกูเอาเอาปืนมาให้
ครับไป
รู้จักรู้จัก
เอาถ้ารู้จักไอ้ต่ายเนี่ยเดี๋ยวเอาปืนมาให้เอาป่ะรู้จักเปล่ารู้จักไอ้ต่ายเปล่า
เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
อ๋อมึงมึงชื่อต่ายเหรอ
เฮ้ยไม่รู้
กูตาจะเอาปืนมาแจกเขามึงเก็บทั้งหมดเลยนะ
อ้าวจะไปดูเลย
จะไปรู้คุยอะไรสองกระบอกเลย
ใช่แล้ว
ตอนแรกมึงไง
เอ้ยแล้ว เอ็น พี ซี มันอยู่ไหนอะ map เนี่ย
ดาวขอเกาะได้ปะวะ
ข้างบนนี่ข้างในเนี่ย
เกาะอะไร
เกาะที่ใส่อยู่เนี่ยขอได้ปะ
อ๋ออยากได้เกาะเหรอ
ใช่
อยากได้เกาะเหรอ
ใช่แลกกับเกาะสีเขียวนี่ก็ได้เนี่ย
อ่ะนี่เลย Protect Level สิบ
โอ้ยสุดยอดเลยจ้า
เออโคตรแร มึงลองมึงลองให้เพื่อนยิงจากนอก safe zone อ่ะแล้วมึงใส่อยู่ safe zone อ่ะยิงแม็กหนึ่งก็ไม่ตายกูบอกเลยลองดิอ่ะไม่เชื่อมึงลองเลยมึงใส่เออมึงไม่เชื่อมึงลองเลยมึงอยู่ใน safe zone เนี่ยมึงให้เพื่อนมึงวิ่งออกไปนอก safe zone แล้วยิงมาใส่มึงอ่ะแม็กหนึ่งก็ไม่ตาย
อะไรพี่จ่าพี่จ่าเมากาวพี่
อะไร
มึงลองใส่ยัง
ใส่อะไร
ใส่เกาะเมื่อกี้
ก็อ๋อได้มึงลองมึงลองออก safe zone ไปยิงกูเด็กกูให้ snipe ยิงหัวเลยกูก็ไม่ตาย Protect level สิบอันเนี้ยโคตรดีเลยกูบอกให้
เนี่ยเนี่ยอยากได้อันเนี้ยเนี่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 ย
จะได้อะไร
เนี่ยเนี่ยที่ใส่อยู่
ที่กูใส่อยู่เนี่ยนะ
เออ
มึงตอบคำถามกูก่อนไอ้ตายป่าโมกอะมึงรู้จักเปล่า
ไม่รู้จัก
ดิ
พ่อผม
มันไม่ใช่มันเป็นเพื่อนที่พลัดพรากจากกูมานานมึงเข้าใจป่ะ
เออ
มันมันไปติดคุกมาเจ็ดปีอ่ะกูคิดถึงมันแต่ตอนเนี้ยมันออกคุกมาแล้วแต่กูอยากเจอมันไงมึงพากูไปหามันได้เปล่ายิงกับกูเปล่าเอางี้เอางี้เอางี้มึงออกเป็นหนึ่งหนึ่งกับกูหน้า safe zone เปล่าอ่ะถ้ามึงชนะเดี๋ยวกูให้ snipe กระบอกหนึ่งแต่ถ้ามึงชนะมึงต้องบอกกูนะว่าไอ้ต่ายอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ไอ้ตาย
ได้เปล่า
นี่ไงก็มันถือดาบอยู่นี่
เอาจัดไปจัดไปจัดไปหนึ่งหนึ่งอะไรดีกว่าหนึ่งหนึ่งอะไรดีกว่า
ค้อนไหมล่ะ
ค้อนเออจัดไปมาค้อนถอดเกาะนะมามามาออกมาออกมาเฮ้ยมาดูมวยเว้ยถ้ากูแพ้กู drop snipe เลยเอาอะไรอ่ะ snipe อะไรอ่ะอันนี้ปะล่ะ
เอ็มสองร้อยหน่อย
Pirate เอส วี ปะล่ะ เอส วี เก้าแปดโจรสลัดอ่ะถ้าฆ่ากูตายเอาไปเลย
ใครใคร
มามามาเฮ้ยถ้าฆ่าตายกูให้เลยเนี่ยอิเล็กตรอนเนี่ยมามามาไอเสื้อเขียวไอเสื้อเขียวมึงมานี่มึงมาหนึ่งหนึ่งกับกู
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนไหนอยู่ไหนไหนวะ
ใครดอกเอ็มหนึ่งใครดอกเอ็มหนึ่ง
ใครดอกเอฟหก
เฮ้ยเอฟพีหกโอ้ยแม่งแม่งกากดิมาเอาปืนกูนี่
โอ้อยู่นี่จ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงท้ากูค้อนแต่มึงตัวโคอี้ไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย
พี่จ่าพี่
จ่าโอ้ยจ่าตัวเหี้ยอะไร
อยู่ตรงไหนวะนะ
ไอสัตว์กูสู้มึงไม่ได้หรอกกูเลื่อนร้อยยี่สิบก็จริงไอ้เหี้ยแต่มึงตีไอ้ไอ้เหี้ยมึงตีแรงกว่ากูประมาณสามสี่เท่าอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องหรอกจ่า
บางระจันบางระจันสู้ได้
จ่าขี้ไอ้สัตว์
มึงคุยอะไรหลายสัตว์มึงรู้จักเปล่าไอ้ตายอ่ะไอ้ตายแบบโมก
รู้จักรู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปเดี๋ยวมึงไปเจอในคุกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปเจอคุกโดนต่อยนะทิ่มแล้วน่ะ
ตายตายแคสพ่อพี่แคสเนี่ยเขาวงแบงค์ไอ้สัตว์มึงรู้จักพี่แคสวงแบงค์ป่าวะ
ไอ้จ่ามึงออกมานี่เลยจ่า
ตายเอาละไทย
ออกมานี่เลย
ตายอรไทย
จ่ามึงออกมานี่
ตายวงแคส
จ่ามึงมานี่เลยจ่า
อ่ะเด้เด้เด้มาเด้
ใครวะ
มา อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งเดี๋ยวกูยังไม่พร้อมไอ้สัตว์กูยังไม่พร้อม กูยังไม่พร้อม เดี๋ยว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 ไอ้สัตว์แล้ว safe zone มันไกลจังวะ
โอ้ยอะไร
ไม่เออมึงมึงไม่ให้สัญญาณนักกีฬาเลยมึงบ้าวะเนี่ย มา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 
ปาบูมาอะไรมาแจกปาบู
อย่าพึ่งไอ้สัตว์กูบอกว่าอย่าพึ่ง
ไข่
ดูทำเสียงดูทำเสียงเข้า
เป็นเหี้ยอะไร
อะไรของมึงวะจ่ามึงมึงเมาวะเนี่ย
มาดิอ่ะมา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  รอเสียงละครั้งรอเสียงละครั้ง
เอาโลกโลกยาง
เอาดิรอรอเสียงละครั้งดิ
ไก่อะไรเนี่ย
เอาออกมาละออกมารอทุย ไอ้เหี้ยมึงก็เอาจริงเลยหึมึงยังไงเนี่ยมึงยังไงมึงยังไงเนี่ยไอ้ มึงบอกกูด้วยได้ตายคือใคร ใครจะเอากับกูอีกเปล่า มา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 โอ้โหไม้นั้นกูไม่สู้ไอ้เหี้ยทีเดียวตายบ้าเปล่า อ่ะไหนๆกูก็แจกละอ่ะกูแจกจริงกูแจกจริง อ่ะกูแจกจริง
จัดตีฟจัดตีฟ
อ่ะกูแจกจริง อ่ะ drop ละ
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้เชี่ยมึง drop กันเร็วมึงดูดกันเร็วจังวะมึงมี skill ใช่ไหม
ใครมี skill ดูดไวเนี่ย
แจกอะไรอ่ะ
แม่ง skill ดูดไวแม่งแรง
ทนาย
ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลย โอเค
ไม่ทันเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมไปตามหาไอ้ตายละผมไปละ
ไม่ตาย
กิฟแจกตีโนเลย
ขอบคุณทุกคนนะที่มาช่วยร่วมมือกันในวันนี้
ไปไหนไปไหน
ผมผมจะไปตามหาเพื่อนรักผมชื่อไอ้ตายผมคิดถึงมันมาก
ดูตามดินอ่ะดูดูตามดินอ่ะ
ดูตามดิน
นั่นแหละอยู่ในดินอ่ะ
ตาย ตายหรือตุน ถามมึงอีกที ตายหรือตุน
ดูตามดินนะก้มหาดูตามดินนะ
อ๋อมันมุดดินอยู่อ่ะ
ไม่ตกใจนะ
จ่าตีพี่
ขี้พ่องดิไอสัตว์ต่อยกูเปล่า มึงต่อยกูเปล่า เออจัดการมันเพื่อนสุดยอด
โอ้โหเขามาแจกของนะ
มาแจกของ
เฮ้ยมึงลองมึงลองตีกูดิทีเดียวตายจริงปะวะไหนไหนลองตีดิตีดิ
หลับ หัว
ไม่ไม่ไม่ตีตีตีหน่อยอยากรู้อยากรู้ทีเดียวตายป่ะไอ้เหี้ยกูอยากตายมึงตีกูตีเลยตุ้มตุ้ม ตุ้ม จอก
ตีอย่าเพิ่งตี
ไอสัตว์ไม่เจ็บหรอกกะ
จ่าหลังอ่ะ
โอเคเพื่อนเราจะไปตามหาไอ้ตายที่อยู่ไกลแสนไกลลาก่อนเพื่อนแล้วเจอกัน ตาย อ๋อละตาย
หัวจ่าดิหัวจ่าดิ
เอ้ยยิงกูเลยมึงยิงกูเลยไอสัตว์มึงมาดิ มึงรู้จัก
อ่ะรอเฮียอะไรอ่ะก็มาดิ